สวัสดีทุกคนนะคะ พามาเก็บความสำเร็จลับง่ายๆกันค่ะ โดยใช้ตัวละคร main 3 ตัวละครในทีมเท่านั้นค่ะ คือพี่หลอชา ชู่ฉาง หยานชิงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าทีมเลยนะคะ 3 ตัวละครค่ะ ใครมีไม่ครบทีม 3 ตัวละครนะคะ ก็สามารถไปยืมเพื่อน หรือผู้สนับสนุนให้ครบได้นะคะ ส่วนสมาชิกตัวที่ 4 เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าใส่นะคะให้เลือกตัวละครที่คิดว่าจะแบกทีมของเราสู้กับ monster ได้นะคะ จะเลือกตัวอะไรก็ได้ค่ะ พอเปลี่ยนทีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปสู้กับ monster ได้เลยค่ะ เราจะสู้กับ monster นะคะแค่1ครั้งเท่านั้นค่ะ ก็ได้รับความสำเร็จลับแล้วนะคะ เราจะสู้ตาม map 1ครั้งก็ได้ หรือว่าจะลงดันฟาร์มกดท้าทายก็ได้นะคะ พอสู้เสร็จนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับนะคะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่า เงื้อมดาบจากฟากฟ้า ได้เพชร5เพชรค่ะ ไว้เจอกันใหม่ความสำเร็จลับหน้านะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ